คิ x กลัฟ มีใครอยากไปสนุกกับผมบ้างครับ ถ้าอยากไปสนุกกับผมนะครับ ไม่ยากเลยครับผม เพราะว่าเทียน KaraKara เนี่ยจะพาเราไปสนุกกันครับ เทียน KaraKara ทุกๆ 1 ชิ้นนะครับ จะได้รับสิทธิ์เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Gulf Random Photocard นะครับจำนวน 1 รูป ซึ่งมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ต้องลุ้นเอานะครับว่าจะได้แบบไหน แล้วยังมีเซอร์ไพรส์สำหรับ Magic Box นะครับ จะได้ไปเลยคอลเลกชันรูปพร้อมลายเซ็นจริงจากผมนะครับ ลิงก์วิดีโอเบื้องหลังสุด Exclusive นะครับ ทั้งเบื้องหลังการทำงานและวันกิจกรรมครับ และที่สำคัญที่สุดเลยครับ จะมีสิทธิ์ลุ้นเป็น 10 คนพิเศษของผม ที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรม Let's Fun with Gulf ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งเรานะครับจะพาไปทำอะไรกันบ้างเนี่ย ต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางเลยครับ ของโซเชียลมีเดียของ Kiss นะครับผมสำหรับ inter fans นะครับที่ไม่สามารถเดินทางร่วมกิจกรรมได้ สามารถเปลี่ยนแปลงสิทธิ์เป็นการวิดีโอคอลกับผมจำนวน 3 นาที และได้รับคิ Special Box by Gulf นะครับส่งไปให้ถึงบ้านเลย สามารถสั่งซื้อเทียน KaraKara ได้แล้วนะครับ ที่ www.kibangkok.com ครับผม มาเจอกันนะครับ ผมรออยู่นะครับ